มาที่อีกหนึ่งข่าวดีกว่านะคะพรุ่งนี้ค่ะจะมีคอนเสิร์ตแล้วนะคะกับ Magic James นั่นเองนะคะ
ค่ะ
หลายคนก็โอ้โห ว่ากันไปต่างๆนานาเพราะเป็นการรวมตัวกันหลายคนหล่อเนี่ยมาอยู่ในเวทีนี้ด้วยหนึ่งในนั้นก็คือคุณต่อธนภพนั่นเองนะคะเขาก็เลยมีการเมาส์กันว่าเอ๊ะคุณต่อไปแบบนี้เนี่ยจะไปขโมยซีนหรือจะไปแย่งซีนใครหรือเปล่าคะ
ค่ะ
เหมือนจะโดนกระแสดราม่านะคะตั้งแต่คอนเสิร์ตยังไม่ทันเริ่มกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับแขกรับเชิญหนึ่งในนาม บี ทู ที นั่นเองอย่างคุณต่อธนภพค่ะที่โดนจับผิดว่ามาขโมยซีนคุณเจมส์จิรายุในคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรก Magic James The Concert นั่นเองที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้หรือเปล่าเพราะว่ามีกระแสนะคะจากโลกโซเชียลออกมาอย่างมากมายค่ะว่าตั้งใจจะไปดู บี ทู ที ในงานคอนเสิร์ตของเจมส์เพราะว่าน่าดูกว่างานนี้เจ้าตัวออกมาเคลียร์ชัดเจนนะคะว่าไม่มีทางที่ใครเนี่ยจะไปแย่งซีนใครแน่นอนเพราะว่า บี ทู ที นั้นเนี่ยเพียงแค่ออปชั่นเสริมค่ะเพิ่มเติมสีสันเท่านั้นส่วนเรื่องเสียงวิจารณ์หนุ่มเจมส์ร้องเพี้ยนในอินเทอร์เน็ตนั้นเนี่ยก็รับว่าเคยได้ยินวอนยังไงก็ขอให้กำลังใจกันเยอะๆแล้วกันค่ะ
มีได้ยินครับก็ จริงๆแล้วผมว่ามันเป็นเรื่องที่ ที่เราควรจะให้กำลังใจกันและกันแล้วก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนบวกกับจริงๆแล้วพี่เจมส์เนี่ยต้องยอมรับว่าเขาซ้อมหนักมากจริงๆมากแบบ มากจนผมกับพี่เต๋อหรือพี่บอยยังคุยกันเลยครับว่าแบบเว้ยเขาสุดยอดเลยเนาะแบบ ทุ่มเทได้ขนาดนี้แล้วก็บวกกับความแบบความตั้งใจที่เขาใส่ลงไปอะไรเงี้ยครับก็อยากจะให้ทุกคนให้กำลังใจกันมากกว่าถ้าเป็นระดับพี่เจมส์แล้วน่าจะ น่าจะแบบเป็นการแยกมากกว่าฮะแบบว่าอาจจะไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บความเครียดต่างๆเข้ามารวมกันเพื่อให้มันแบบอาจจะไม่มีกำลังใจซ้อมอะไรขนาดนั้นเพราะว่าจริงๆผมว่าพลังใจพี่เจมส์ดีอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ย
กระแสในโซเชียลก็บอกว่าจริงๆเราสามคนน่าดูกว่าเจมส์จิแค่คนเดียว
โอ้ย ผมว่าจริงๆแล้วไม่ขนาดนั้นหรอกครับคือ จริงๆคอนเสิร์ตพี่เจมส์พี่เจมส์ก็ต้องน่าดูสิฮะอะไรบี ทู ที คือจะมา คือตั้งใจจริงๆว่าจะมาสร้างสีสันแน่นอนแล้วก็ อย่างที่ตอนคอนเสิร์ตหล่อมากๆเราก็ทำให้ทุกคนได้เห็นว่า บี ทู ที เราก็เต็มที่แน่นอนครับแต่ก็อาจจะเป็นการเต็มที่ในรูปแบบของพวกเราที่เราจะเต็มที่ออกไปครับ
กลัวไหมครับว่าพอพอถึงวันคอนเสิร์ตจริงแล้วคอนเสิร์ตภาพคอนเสิร์ตออกมาแล้ว บี ทู ที จะดูเด่นกว่าเจ้าของคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยต่อ
อุ้ย อันนี้อาจจะไม่นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนว่า เรามาช่วยกันมากกว่าฮะเราแบบไม่ไม่ได้มาในทางอะไรอย่างนั้นมากกว่า
โชว์ของใครก็ต้องให้เกียรติเจ้าของงานเป็นสำคัญนะคะไม่มีการแย่งซีนเกิดขึ้นแน่ๆค่ะแถมหนุ่มทะเลนคนนี้ยังแอบกระซิบมาอีกด้วยว่าอาจจะมีซีนเซอร์ไพรส์บนเวทีให้แฟนๆได้ฟินกันกระจายละค่ะ อุ๊ยจะฟินอย่างไรแม้ บี ทู ที ก็น่าดูนะคะ
ใช่ คือน่าดูหมดแหละทั้งคอนเสิร์ตมีทั้งคู่จิ้นมาอีกนะ
อื
นะก็ติดตามกันแล้วกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ม